สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง น้ำมันเครื่องมิลลูบนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่คนใช้รถควรรู้มาฝากกัน นั่นก็คือ น้ำหม้อน้ำพร่องเติมแบบไหนดี แล้วต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนไหมคำถามยอดฮิตที่หลายคนสงสัยกันมานาน แล้ววันนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจแบบหมดเปลือก สไตล์เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่รู้เรื่อง ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์แบบนี้อีกเพียบ ทุกคนรู้ไหมว่า น้ำหม้อน้ำเนี่ยไม่ได้มีแค่หน้าที่ระบายความร้อนเครื่องยนต์อย่างเดียว แต่มันคือหัวใจสำคัญที่ทำให้เครื่องยนต์ของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าปล่อยให้น้ำหม้อน้ำพร่อง หรือเลือกใช้น้ำยาหล่อเย็นผิดประเภท อาจจะทำให้เครื่องโอเวอร์ฮีทลูกสูบติด หรือร้ายแรงกว่านั้นคือ เครื่องพังได้เลยนะ วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกประเด็นเลย ว่าเราจะดูแลน้ำหม้อน้ำของเรายังไง ให้รถคู่ใจอยู่กับเราไปนานๆ มาเริ่มกันที่สัญญาณเตือนแรกที่เราควรรู้เลยนะครับว่า น้ำหม้อน้ำของเรากำลังจะหมดแล้วนะ ไฟเตือนหม้อน้ำโชว์บนหน้าปัด อันนี้ชัดเจนที่สุดเลย ถ้าไฟรูปประหลอดสีแดงๆขึ้นมา ไม่ต้องรอช้า รีบจอดข้างทาง เช็คหม้อน้ำด่วน เกจวัดความร้อนขึ้นสูงผิดปกติ ปกติเข็มวัดความร้อนจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันเริ่มขยับขึ้นไปทาง H หรือ Hot หรือเกือบสุดเมื่อไหร่ นั่นแหละสัญญาณอันตราย น้ำในถังพักหม้อน้ำลดลงต่ำกว่าขีด เอ็ม ไอ เอ็น อันนี้เช็คได้ง่ายๆ แค่เปิดฝากระโปรงรถ ดูถังพักน้ำหม้อน้ำ ถ้าเห็นว่าน้ำอยู่ต่ำกว่าขีด เอ็ม ไอ เอ็น นั่นหมายความว่าน้ำหม้อน้ำเริ่มพร่องแล้วครับ มีคราบน้ำแห้งๆบริเวณหม้อน้ำหรือสายยาง สังเกตดูรอบๆหม้อน้ำหรือตามท่อยาง ถ้ามีคราบสีเขียว สีชมพูหรือสีฟ้าแห้งๆ นั่นอาจจะเกิดจากการรั่วซึมเล็กๆน้อยๆ ที่น้ำระเหยออกไป ถ้าเจอสัญญาณพวกนี้อย่ารอช้า รีบจัดการโดยด่วน
คำถามคลาสสิกเลยว่าใช้น้ำเปล่าเติมได้ไหมคำตอบคือ ได้ แต่ไม่ควรอย่างยิ่งในระยะยาวทำไมไม่ควรใช้น้ำเปล่า น้ำเปล่าที่เราใช้กันทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหรือน้ำดื่ม มันมีแร่ธาตุและตะกรัน ซึ่งเมื่อโดนความร้อนสะสมนานๆ ตะกรันเหล่านี้จะไปเกาะตามท่อทางเดินน้ำในเครื่องยนต์และหม้อน้ำทำให้การระบายความร้อนไม่มีประสิทธิภาพ แถมยังเป็นสนิมได้อีกด้วย และที่สำคัญ น้ำเปล่ามีจุดเดือดที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเท่านั้น ซึ่งเครื่องยนต์เวลาทำงาน อุณหภูมิอาจจะสูงกว่านั้นทำให้เกิดการเดือดและระเหยง่าย แล้วต้องใช้อะไร คำตอบคือ น้ำยาหล่อเย็นหรือ Coolant ครับ น้ำยาหล่อเย็นถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ มีส่วนผสมของสารกันสนิม สารหล่อลื่นปั๊มน้ำ และที่สำคัญคือ สารเพิ่มจุดเดือด ทำให้จุดเดือดของน้ำยาหล่อเย็นสูงกว่าน้ำเปล่ามาก และยังช่วยลดจุดเยือกแข็งได้อีกด้วย เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราที่ร้อนจัดๆ ประเภทของน้ำยาหล่อเย็น แบบเข้มข้นหรือ concentrated ต้องนำมาผสมน้ำกลั่นตามอัตราส่วนที่กำหนด ส่วนใหญ่คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ถึงจะใช้ได้ แบบพร้อมใช้หรือ premix อันนี้สะดวกสบาย เปิดฝาแล้วเทได้เลย ไม่ต้องผสมอะไรอีกแล้วครับ สีของน้ำยาหล่อเย็นไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพ แต่เป็นแค่สัญลักษณ์ที่ผู้ผลิตกำหนดให้แยกแยะชนิดของน้ำยาหล่อเย็น เช่น สีเขียว สีชมพู สีฟ้า บางยี่ห้อก็ใช้สีส้ม แต่ไม่ว่าสีอะไร ถ้าเป็นยี่ห้อและรุ่นเดียวกันก็สามารถเติมผสมกันได้เลยครับ
มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดที่หลายคนสงสัย ต้องรอให้เครื่องเย็นก่อนไหม คำตอบคือ ควรรอให้เครื่องยนต์เย็นสนิท หรืออย่างน้อยก็เย็นลงจนอุณหภูมิอยู่ในระดับปกติ ทำไมต้องรอ อันตรายจากแรงดัน ในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนน้ำในระบบหล่อเย็นจะมีความดันสูงมาก เพราะน้ำกำลังเดือดอยู่ ถ้าเราเปิดฝาหม้อน้ำตอนนั้น น้ำร้อนแรงดันสูงอาจจะพุ่งออกมาลวกมือ ลวกหน้าได้ อันตรายมากๆครับ ช็อกความร้อน หรือ thermal shock การเติมน้ำเย็นจัดๆลงไปในระบบเครื่องยนต์ที่กำลังร้อนจัดๆ อาจจะทำให้เกิดช็อกความร้อนได้ครับ อุปกรณ์ที่เป็นโลหะ เช่น ฝาสูบหรือเสื้อสูบ อาจจะเกิดการหดตัวอย่างรวดเร็วทำให้เกิดการบิดเบี้ยวหรือแตกร้าวได้ ซึ่งอันตรายและค่าซ่อมแพงมากครับ วิธีที่ถูกต้อง หนึ่ง จอดรถในที่ปลอดภัย ดับเครื่องยนต์ สอง รอให้เครื่องเย็นลง อาจจะใช้เวลา สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง หรือถ้าไม่แน่ใจให้ทิ้งไว้ข้ามคืนเลยยิ่งดี สาม เช็คระดับน้ำในถังพัก ก่อนจะเปิดฝาหม้อน้ำให้เช็คระดับน้ำในถังพักก่อน ถ้ามันพร่องก็เติมที่ถังพักได้เลย จนถึงขีด max ถ้าถังพักมีขีด min max โดยไม่ต้องเปิดฝาหม้อน้ำ สี่ ถ้าจำเป็นต้องเปิดฝาหม้อน้ำให้ใช้ผ้าหนาๆคลุมฝาหม้อน้ำไว้ แล้วค่อยๆ บิดฝาหม้อน้ำออกช้าๆ ให้ไอน้ำและแรงดันค่อยๆ คลายตัวออกไปก่อน อย่าเพิ่งเปิดพรวดเดียว ห้า เติมน้ำยาหล่อเย็น ค่อยๆ เติมน้ำยาหล่อเย็นแบบพร้อมใช้ หรือแบบผสมแล้ว ลงไปในหม้อน้ำจนถึงระดับที่กำหนด ซึ่งส่วนใหญ่คือคอหม้อน้ำ และเติมในถังพักน้ำยาหล่อเย็นให้อยู่ในระดับแม็กซ์ หก สตาร์ทเครื่องยนต์ ติดเครื่องทิ้งไว้สักพัก ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้น้ำยาหล่อเย็นไหลเวียนทั่วระบบ และไล่อากาศที่ค้างอยู่ในระบบออกไป แล้วค่อยดับเครื่องยนต์ เจ็ด เช็คระดับน้ำซ้ำ หลังจากดับเครื่องและเครื่องเย็นลงอีกครั้ง ให้เช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นในหม้อน้ำและถังพักอีกครั้ง ถ้าพร่องก็เติมเพิ่มให้ได้ระดับ เพื่อให้ระบบระบายความร้อนของรถเราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ มีเคล็ดลับและข้อแนะนำเพิ่มเติมดังนี้ครับ เช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นเป็นประจำ อย่างน้อยเดือนละครั้ง หรือก่อนเดินทางไกล เพื่อป้องกันปัญหาฉุกเฉิน เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นตามระยะ ผู้ผลิตรถยนต์ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นทุกๆ สองถึงสี่ ปี หรือตามระยะทางที่กำหนด อย่ารอจนมันเปลี่ยนสีหรือขุ่น เพราะประสิทธิภาพจะลดลง หมั่นตรวจเช็คสายยางหม้อน้ำ ดูว่ามีรอยแตกร้าว บวมหรือแข็งกระด้างหรือไม่ เพราะสายยางเสื่อมสภาพเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการรั่วซึมได้ ล้างหม้อน้ำหรือ flush coolant system ถ้าพบว่าหม้อน้ำสกปรก มีคราบตะกัน หรือน้ำยาหล่อเย็นเปลี่ยนสี ควรนำรถเข้าร้านเพื่อล้างหม้อน้ำและเติมน้ำยาหล่อเย็นใหม่ ห้ามผสมน้ำยาหล่อเย็นต่างยี่ห้อหรือต่างชนิด ถ้าไม่แน่ใจว่ารถของเราใช้น้ำยาหล่อเย็นประเภทไหน ควรล้างระบบหล่อเย็นเก่าออกให้หมดก่อน แล้วค่อยเติมน้ำยาหล่อเย็นชนิดใหม่เข้าไป เพื่อป้องกันสารเคมีทำปฏิกิริยากัน และทำให้เกิดปัญหาได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสาระดีๆที่ MrMilLube นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจเรื่องการเติมน้ำหม้อน้ำกันมากขึ้นนะครับ จำไว้เสมอว่า ป้องกันดีกว่าแก้ไข การดูแลรักษาระบบหล่อเย็นให้ดี จะช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์ของคุณไปได้อีกนานเลยครับ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องไหนอีก คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับรถยนต์ จากผม MrMilLube วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ